สวัสดีครับ วันนี้ผมนายอัครพลจิระถาวรฤกษ์นะครับ จะมาสอนเรื่องการใช้ Google Chrome เบื้องต้นและการบุ๊กมาร์กนะครับ ก็ก่อนอื่นครับเรากดเข้ามาใน Google Chrome นะครับ ก็จะเจอหน้าแรกนะครับ หน้า New Tab นะครับ เป็นหน้าที่เอาไว้ค้นหา URL ไซต์ต่างๆนะครับ การเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็ Google Chrome นะครับมีความสามารถในการตั้งปุ่ม Home Page ไว้นะครับ ก็สมมุติเราตั้งผมตั้งไว้ที่ Google นะครับ วิธีการตั้งปุ่ม Home Page ก็ กดไปที่จุด 3 จุดข้างขวานะครับ แล้วก็กดตั้งค่า แล้วก็กดที่ลักษณะที่ปรากฏนะครับ ก็จะเจอตรงนี้ครับ แสดงปุ่มหน้าแรกหรือว่า Home Page นะครับ ก็อันนี้เราก็สามารถตั้งเว็บไซต์ได้ตามใจแล้วครับ แบบอยากให้กดแล้วไปที่เว็บไซต์ไหนครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็น Google นะครับ แล้วก็ Google Chrome นะครับ มี สามารถแต่งธีมได้นะครับ แบบว่าเป็นแบบที่เราต้องการนะครับ ก็กดเข้าไปที่ธีมเลยครับ ก็จะมาหน้าให้เราเลือกธีมนะครับ ก็อันนี้ผมเลือกเป็นธีมนี้ไว้นะครับ ก็เนี่ยครับ เราสามารถเลือกธีมได้หลากหลายนะครับ ปึ๊บ เราก็เลือกเลยครับ ถ้าเราอยากได้ธีมไหนเราก็เลือกนะครับ สมมุติเราอยากได้ธีมนี้ครับ เราก็กดเลือกไปนะครับ แล้วกดเพิ่มในโครมนะครับ แค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นการบุ๊กมาร์กนะครับ ก็การบุ๊กมาร์กมีด้วยกันหลายวิธีนะครับ ผมจะเสนอเป็น 3 วิธีแล้วกันนะครับ ก็อย่างวิธีแรกนะครับ ก็ กดคลิกขวา กด วิธีแรกนะครับ ขอโทษครับ วิธีแรกกดที่จุด 3 จุดนะครับ กดที่บุ๊กมาร์กนะครับ แล้วก็กดที่ บุ๊กมาร์กแท็บนี้นะครับ ปึ๊บ กดเสร็จสิ้น เราก็จะได้บุ๊กมาร์กออกมานะครับ ก็อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นเว็บอื่นนะครับ เพราะว่าไอ้นี่ผมGoogle ผมได้เซตไว้เรียบร้อยแล้ว สมมติผมจะบุ๊กมาร์ก ยกตัวอย่างเป็นทวิตแล้วกันนะครับ ทวิตเราก็เข้าไปที่เว็บทวิตนะครับ แล้วกดที่จุด 3 จุดนะครับ แล้วกดบุ๊กมาร์กนะครับ แล้วก็กดบุ๊กมาร์กแท็บนี้ครับ แล้วกดเสร็จสิ้นเข้าไปครับปึ๊บทวิตเราก็จะมาแล้วครับ แล้วก็วิธีที่2นะครับ ก็กดที่ ตรงรูปดาวนะครับ กดบุ๊กมาร์ก แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับทวิตเราก็จะขึ้นมาครับ วิธีที่3นะครับ ก็กดง่ายๆเลยครับ เป็นวิธีลัดนะครับ ก็ กดไปตรงไอ้รูปตัวล็อกเนี่ยครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายค้าง แล้วก็ลากมาที่แถบบุ๊กมาร์กเราครับปึ๊บ เราก็ จะได้ทวิตของเราออกมานะครับ แล้วก็บุ๊กมาร์กนี้สามารถสร้างโฟลเดอร์ได้ด้วยนะครับ เพื่อแบบว่าจะได้ไม่รกสำหรับบุ๊กมาร์กเรานะครับ แบบถ้าบุ๊กมาร์กเราเซฟข้อมูลไว้เยอะมันก็จะล้นออกไปนะครับ ก็ให้เรากดที่คลิกขวานะครับ กดเพิ่มโฟลเดอร์นะครับปุ๊บ เราก็เลือกไว้ว่าโฟลเดอร์นี้เราจะเอาเป็นอะไรนะครับ ก็ของผมยกตัวอย่างเป็นโซเชียลแล้วกันนะครับ โซเชียล ปึ๊บ บันทึกไปมันก็จะเป็นโฟลเดอร์โซเชียลมาครับ สมมุติเรา อยากเอาพวก ทวิตเอา Instagram เอา YouTube เอา Facebook อะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับเรากดคลิกซ้ายค้างไว้นะครับแล้วลากเข้าไปนะครับปึ๊บโซเชียลปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้ครับพอเรากดโซเชียลเราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะไปที่หน้าเว็บเพจไหนนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์เนี่ยครับสามารถสร้าง โฟลเดอร์ซ้อนไปข้างในโซเชียลได้อีกนะครับ ก็ให้เรากดคลิกขวาที่โซเชียลนะครับ แล้วกดเพิ่มโฟลเดอร์ ปึ๊บ เราก็เลือกนะครับว่า เราจะเพิ่มโฟลเดอร์อะไรเข้าไปนะสมมติโซเชียลใช่ไหมครับ ผมจะเพิ่มเป็น เว็บการ์ตูนแล้วกันครับ ลองดูเป็นเว็บการ์ตูน บันทึกปุ๊บ ตรงโซเชียลเราก็จะมีเว็บการ์ตูนออกมาครับ อันนี้เป็นว่างเปล่าเพราะเรายังไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปนะ สมมติ เราก็ไป Google เลือกเว็บการ์ตูนนะครับ เว็บการ์ตูน ปุ๊บ นี่ก็ จะมีหลายเว็บนะครับ สมมติเราจะเอาเว็บนี้ เพิ่มเข้ามานะครับ เราก็ กดง่ายๆนะครับ กดข้างหน้าไอ้ตรงนี้ครับ ที่เป็นรูป กุญแจไอ้พวงกุญไอ้แม่กุญแจเนี่ยครับ กดคลิกซ้ายค้าง แล้วก็ลากเข้าไปตรงโซเชียลนะครับ แล้วก็กดตรงไปในเว็บการ์ตูนครับ ปุ๊บ พอเรากดใช่ไหมครับ เว็บการ์ตูน เว็บการ์ตูนก็จะมาแล้วครับ เนี่ยครับ วิธีการใช้บุ๊กมาร์กก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ